อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張ってギリギリまで踏ん張ってピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるさ、勇気の光。うぬぼれるなよ、邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張ってギリギリまで踏ん張ってどうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่20หินฟอสซิลแห่งมหันตภัย
ที่ญี่ปุ่นเองก็เป็นแหล่งสำคัญของการขุดค้นพบซากฟอสซิล ที่ชั้นเทกุนของเขตฟุกุอิ มีการขุดพบฟอสซิลที่คาดว่าจะเป็นไข่ของไดโนเสาร์หลายครั้ง
ผลแบบนี้เร็วขึ้นตั้งเยอะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเคลงก็มีให้ทำไมต้องใช้ผมด้วยล่ะเนี่ย
ฟอสซิลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันพวกนี้ เราคาดว่ามันคือไข่ของไทแรนโนซอรัส
เฮ้ย นายเป็นลูกผู้ชายเจอแค่นี้บอลนะ
ที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเซียส
โอ้ยเกือบไป
แล้วเรายังพบไข่ของไดโนเสาร์ชนิดอื่นอีก ที่วางไข่ในช่วงเดียวกันครับ
คุณโยชิดานะอู้เฉยเลยนะครับ
เป็นไปได้ว่า
ดู
พวกไทแรนโนซอรัสรู้ว่าตัวเองจะต้องสูญพันธุ์เลยพยายามที่จะวางไข่เอาไว้หรือเปล่าคะ
หัวหน้าโยชิดะเนี่ย ก็ชอบฟังเรื่องแมมมอสกับสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วจริงๆเลยนะดูดินะ
ตอนนี้เรากำลังให้ความสนใจกับประเด็นนั้นอยู่เช่นกันครับ
ใช่ เห็นหน้าตาแบบนี้จริงๆแล้วเป็นคนโรแมนติกนะ
เหรอ อุ้ยเปล่าครับ
คราวนี้เราพบสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่แฝงตัวอยู่ในฟอสซิลของไดโนเสาร์ด้วย และอาจจะเป็นครั้งแรกของโลก ทำให้ฟอสซิลชิ้นนี้อาจเป็นกุญแจที่จะไขปริศนาการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ก็ได้ครับ
สูญพันธุ์ พวกมันครองโลกอยู่หลายล้านปี แต่สุดท้ายพวกมันก็ต้องสูญพันธุ์ไปอะนะ
เอ๋
ถ้ามันสูญพันธุ์เพราะ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลง ฉันว่ามันก็ยังไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะ แต่สักวัน มนุษย์ก็คงต้องประสบกับชะตากรรมเดียวกัน
คุณโยชิดะ
เฮ้ย
อย่างนี้ ทำอะไรของคุณนะครับเฮ้ย
ก็พอพูดเรื่องที่ไม่เข้ากับตัวแล้วรู้สึกหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้เอาเรามาฝึกร่างกายกันเพื่อรอวันนั้นกันดีกว่า
นี่
งั้นก็ไปที่ training room กันเลยสิ
อย่าลืมฝึกกล้ามเนื้อแล้วก็อย่าลืมฝึกสมองด้วยนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ซิกไก่ ซิกไก่ครับ
คุณซึไกเนี่ยพอเจอตัวจริงแล้วรู้สึกต่างจากที่เคยได้ยินมาเลยนะคะ
ยังไงครับ
ก็ ดูค่อนข้างหนุ่มกว่าที่คนอื่นเล่าให้ฟังนะคะ ขอโทษนะคะเชิญค่ะ
สิ่งมีชีวิตบางชนิดต้องสูญพันธุ์ไป เพราะสภาพแวดล้อมจากธรรมชาติ หรือนั่นก็คือเจตนารมณ์ของโลก ไม่สิ แม้แต่เรื่องที่ผู้นำความวิบัติกำลังจะมาเยือน สาเหตุทั้งหมดน่าจะมาจาก
สำหรับมนุษย์ ก็แค่ตัวไร้สมองที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่เท่านั้น
เดี๋ยวอุ้ย คุณคาจิโอ
ขอโทษทีเถอะนะตอนอยู่ใน cockpit ของ EX น่ะห้ามมือแบบนี้เด็ดขาดนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาฉันคงแย่
ครับ
มัวแต่ทำหน้าเครียดน่าคิดอะไรอยู่เนี่ย มีปัญหาอะไรหรือไง
คุณคาจิโอ เคยคิดบ้างไหมครับว่า ทำไมผู้นำความวิบัติถึงต้อง เรียกพวกสัตว์ประหลาดออกมา
นี่มัน สภาพนี้หมายความว่า
ใช่ค่ะ ถ้าปรสิตที่อยู่ภายในไข่ใบนี้ยังอยู่ในสภาพจำศีลจริงแล้วก็แปลว่ามันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ถึงสภาพภายนอกจะยังเป็นไข่ แต่ด้านในกลับเป็นเจลที่กลายเป็นของแข็งงั้นหรือจะเป็นอะมีบาสายพันธุ์หนึ่ง
เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันล่ะค่ะ
แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ตัวอย่าง DNA เหรอ
ยังไม่มีตัวอย่างเลยค่ะ
งั้นผมขอลงมือเอง
คิดว่าไงครับ
ไม่รู้สิ
งั้นเหรอครับ
การคิดเรื่องนี้มันเป็นงานของนายนี่นะ
นั่นสิครับ
แต่ว่า ถ้าสัตว์ประหลาดก็เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลก เคยคิดว่ามันถูกต้องเหรอที่เราฆ่ามันเพียงเพราะว่ามันไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้นะ
คุณคาจิโอ
แต่ก็นะ สัตว์ประหลาดเองก็ฆ่าผู้คน ทำลายบ้านเมือง และอีกหลายเหตุผลที่ทำให้เหล่าผู้คนต้องหลั่งน้ำตา ฉันเป็นนักบิน ไม่ต้องคิดก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก แต่ว่าเวลาอยู่ในสนามรบ ก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยผู้คนที่อยู่ตรงหน้าให้ได้ อืดหมดแล้วเนี่ยกินสักที
ครับ
คิดด้วยหัวอย่างเดียวมันช่วยใครไม่ได้หรอกรู้ไหม
เออคุณคาจิโอ
เฮ้ย อะไร คิดอะไรป่ะเนี่ยมองแบบนี้ ไม่คิดอกุศลกับฉันใช่ไหม
มันไม่ใช่อะไรหรอกครับคือ
เพื่อนเล่นนะเพื่อนเล่นนะ
เรื่องอย่างนั้นนะ
จีโอเบสส่งข้อมูลมา
นี่เป็นผลการตรวจสอบฟอสซิลนั่นสินะครับ
เรียกว่าเป็นรายงานความเปลี่ยนแปลงของการตรวจสอบดีกว่า
นี่มัน
ปรสิตที่แฝงตัวอยู่ในฟอสซิล ยังมีชีวิตอยู่
มีการติดต่อจากดร.สยามเข้ามาค่ะ
ดร.ครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นความจริงแล้วก็หากวิจัยต่อไปผมเกรงว่าอาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นได้ครับ
ทราบครับ ตอนนี้เราได้ระงับการวิจัยไว้แล้วครับ
แล้วกรุณาเก็บฟอสซิลไว้ในที่ปลอดภัยด้วยนะครับ
เข้าใจแล้วครับ
คุณฟูจิมิยะเหรอคะ
ครับ เขาไม่ได้มาที่นี่เหรอครับ
อ๋อค่ะ ที่นี่ไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้ามาได้หรอกนะคะ
เหรอครับ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ทราบว่าใช่คุณทาคายามะกามุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อมีคนฝากข้อความไว้ให้คุณนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ซึไกมหาวิทยาลัยโทไซค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ซึไก
โอ้ อะไรคะเนี่ย
คุณเมฮระ ไม่ทราบว่าที่นี่มีตึกจอดรถไหมครับ
เออ ก็มีอยู่นี่คะ
ไม่ใช่
โอ้ โอ้
อ๋อ อันนี้เอง
ฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ก็คนคนนี้ก็คือ
ผมซื้อไก่จากมหาวิทยาลัยโทไซ ทำไมผมต้องเจอแบบนี้ทั้งมืดและทั้งหนาว
โอ้ โอ้
ที่อ้างตัวเป็นคุณซึกายเข้ามาทำอะไรครับ
คือเขามาขอตัวอย่าง DNA เพื่อเอาไปทำรายงานนะคะแล้วฉันก็ให้เขาไปแล้วก็ล่ะค่ะ
นายมาช้านะ เพิ่งจะไขคำใบ้ของฉันออกหรือไง
นี่เป็นข้อมูลทางพันธุกรรมของจุลินทรีย์ ที่นายแปลงเป็นหน่วยจีโนมขึ้นมาอย่างง่ายๆใช่หรือเปล่าอ่ะ ถ้านำตัวเลขและตัวอักษรพวกนี้มาเข้ารหัสซ้ำไปซ้ำมาก็จะแปลความหมายออกไปได้สบายๆ
สมกับที่เป็นอัลเคมีสตาร์
คิดจะทำอะไรกับยีนของสิ่งมีชีวิตนั่นน่ะ
ไอ้เนี่ยเหรอ เจ้านี่คือยีนของสิ่งที่เราไม่รู้จัก ไม่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมใดมันก็สามารถปรับตัวให้อยู่ร่วมกับพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ทุกชนิดเลย เรียกได้ว่ามันคือ สิ่งมีชีวิตสมบูรณ์
สิ่งมีชีวิตสมบูรณ์
ฉันตั้งชื่อให้เจ้านี่ว่าเกเชงไงล่ะ ภาษาเยอรมันแปลว่าของขวัญ เป็นชื่อที่ไม่เลวใช่ไหม
ของขวัญเหรอ
ใช้ข้อมูลตรงส่วนนั้นร่วมกับโค้ดหมายเลข 22559 ดูนะ
ครับจะลองตรวจดูให้นะครับ
ฉันเอานี่มาเก็บเป็นที่ระลึกเท่านั้น เพราะถึงปล่อยไว้ไม่ทำอะไร แกเชงก็จะลืมตาตื่นขึ้น และเคลื่อนไหวได้เอง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หลังจากกำจัดมนุษย์ให้ลดลงจนเหลือจำนวนหนึ่ง เกเชงก็จะพุ่งเป้าไปที่ผู้นำความวิบัติ พอจัดการจนทุกอย่างเข้าที่แล้ว เมื่อไม่มีเหตุผลให้คงอยู่ต่อไป มันก็จะกลับไปจำศีลอีกครั้ง รอจนกระทั่งถึงเวลาที่มันจะปรากฏตัวขึ้นอีกรอบ นับได้ว่าเกเชงนั้น เป็นของขวัญที่โลกมอบให้อย่างแท้จริง ทีมไลนิ่งออกปฏิบัติการ
กามุ ปีศาจประหลาดปรากฏตัวขึ้นที่จุด 218L3
รับทราบ คุณวิยะ จะทำอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งๆที่นี่สักพักเถอะ ทั้งเรื่องเกเชงฟื้นขึ้นมา และผู้นำความวิบัติจะมาเยือน เป็นเพราะมนุษย์ทำตัวเองทั้งหมด การที่มนุษย์ขยายพันธุ์ไม่ยอมหยุด การคัดเลือกผู้เหมาะสมคราวนี้ จึงกลายเป็นภัยที่กลับมาสนองเผ่าพันธุ์มนุษย์เอง
พบเป้าหมายแล้ว เริ่มทำการโจมตี
รับทราบ
รับทราบ
โทษทีนะกามุ
ฉันอะ ไม่อยากจะเสียใครไป แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาพรากไป ฟูจิมิยะ นายไม่มีบ้างหรือไง คนที่นายไม่อยากเสียไปใครสักคน ดูเหมือนนาย คิดแต่จะรักษาโรคมากเกินไป นายคิดแต่จะหาหนทางที่ทำให้มันง่าย คิดหน่อยสิ หามันยากขึ้นอีกหน่อย มันจะต้องมีแน่ๆหนทางที่จะช่วยได้ทั้งโลกและมนุษย์น่ะ
อะไรเนี่ย
ตื้อจริงๆ
แค่หลบให้พ้นก็แย่แล้ว
เทมเฮอร์คิวลิสออกตัว
จานสติงเกอร์ลงพื้นเรียบร้อยแล้ว
ทีมไลนิ่ง บินให้ต่ำลงหน่อย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราจัดการของน่ารำคาญนั่นให้เอง
รับทราบ
ยิง
รอดแล้ว
เรเดอร์โยชิดะ ขอบคุณมาก
ไว้จัดการมาได้ก่อนค่อยพูดดีกว่า
สัตว์ประหลาดเปลี่ยนเส้นทางมุ่งไปที่โตเกียวแล้วค่ะ
ไลนิ่งเฮอร์คิวลิส หยุดมันเอาไว้ให้ได้
รับทราบ
สติงเกอร์เคลื่อนตัว ยิง
เอาละนะ
ยุคไดโนเสาร์มันกลายเป็นปรสิตเพื่อฆ่าจากภายใน สำหรับมนุษย์มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์เพื่อทำลายล้างเลย
แม่จ๋า อยู่ที่ไหน
ปล่อยไว้แบบนี้เกเชียงคงกำจัดมนุษย์จนเหลือจำนวนแค่เท่าที่จำเป็นแน่ โถ่เอ้ยอย่าไปปกป้อง ฉันน่ะ อย่าปกป้อง ทั้งมนุษย์ รวมทั้งโลกด้วย ฉันอยากปกป้อง ไม่สิต้องปกป้องให้ได้
อุลตร้าแมนไกอา
ในที่สุดก็มาจนได้ กามุ
มันยิงพลังออกมาจากเขานั่นเองอ่ะ
ถ้าทำลายเขามันได้แล้วก็
กลับลำเดี๋ยวนี้
โอ้
เปล่าประโยชน์น่ากามุ กามุ เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องเข้ารับการคัดเลือก โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ขอบคุณค่ะ
ยูกิจัง
แม่คะ แม่คะ
ลูก
แม่
ยูกิจัง
นี่เรา คู่ต่อสู้ของแกไม่ใช่แค่อุลตร้าแมนเท่านั้น
เดี๋ยวนี่
เฮ้ยมัวหายไปดูอะไรอยู่
ดูถูกทีมเฮอร์คิวลิสนะ
เลเดนมิสไซ ยิง เล็งไปที่เขามัน
ให้ฉันจัดการเอง ตอนนี้ล่ะอุลตร้าแมน ทีมไลท์นิ่ง กลับฐานได้
รับทราบ
รับทราบ
ทีมเฮอร์คิวลิส กลับฐาน
รับทราบ
ดิสแครี่เอาเราขึ้นไปด้วย
รับทราบขอบใจมาก
หัวใจนี่เอง หัวใจของเรา สามารถสื่อถึงไกอาได้ ฟูจิมิยะ นายเองก็ต้องมีหัวใจเหมือนกันแน่ ต้องมีแน่
Love you 走り続けていく。輝き見つけるために Let's step by my step。雲の切れ間風に透き通る果てしない青空、未来浮かべるたび同じだけ不安に出会うけど、もっと強くなれたら Never cry 願い叶えたくて Love you 走り続けていく。すべての答えはきっとこの胸にあるから Love me 諦めたりしない。輝き見つけるために Let's step by my step。
ออกซิเจนกำลังจะหายไป ทุกคนจะขาดอากาศตายงั้น ภายในนั้นก็มีแสงสว่างจากทะเลแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาอุลตร้าแมนไกอาตอนต่อไปแสงมรณะจากท้องทะเลออกปฏิบัติการได้ไซเรน 7500